คุณผู้ชมครับช่วงหน้าอัปเดตสถานการณ์น้ำท่วมทางภาคใต้หน่อยนักข่าวเราลงมาที่ไปละไปดูที่สุราษฎร์ธานีเห็นว่าบางจุดถึงท่วม2 เมตรเลยนะ พายเรือไปเรียนกันนะช่วงหน้าว่ากันครับ
ยาแก้ไอตราอาปาเช่ สัญลักษณ์รูปคนป่าอาปาเช่ ปิดผมขาวให้เข้มสนิทติดทนนาน ปิดตำนานผมขาวด้วยแคบิว
อากาศร้อน เหงื่อเยอะ เสื้อเหม็น สยบกลิ่นเหม็นติดเสื้อด้วย Breeze Excel ใหม่ Active Fresh สลายคราบสยบกลิ่นเหม็นกระจายความหอมตลอดวัน เวียมั่นใจใหม่ Breeze Excel Active Fresh
ผมแห้งเสีย แชมพูธรรมดาไม่พอ ต้องใหม่ แชมพูซันซิลคอลลาเจน แชมพูใส พร้อมคอลลาเจนฟิลเลอร์ ช่วยบำรุงเหนือกว่า และเก็บความชุ่มชื้น ช่วยเปลี่ยนผมแห้งเสียให้นุ่มเวอร์สวยวิ้งด้วยแชมพูคู่ครีมนวดซันซิลคอลลาเจน
อยู่บ้านเครียดผิวหมองเศร้าอะลองนี่ซิตราเพอร์ลี่ไวท์ด้วยสารสกัดไข่มุกเกาหลี และกลูตาเอ ให้ผิวดูออร่า happy พร้อมวิตามิน 10 เท่า ช่วย boost เกราะปกป้องผิว ผิวดูออร่า healthy ผิวก็ happy ด้วยซิตราเพอร์ลี่ไวท์
RS Mall 8 ตัวท็อปช็อป1บาท ซื้อ 8 สินค้าขายดีที่สุดของ RS Mall เซตใดก็ได้ 1 เซตรับสิทธิ์แลกซื้อชิ้นต่อไปในราคาเพียง 1 บาท
เพราะปัจจุบันภาวะข้อเสื่อม คือภาวะที่คนไทยต้องเผชิญกันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ และมีแต่จะเป็นหนักขึ้น การทานคอลลาเจนประเภทเปปไทด์และไตรเปปไทด์แบบทั่วๆไป จึงไม่เพียงพออีกต่อไป ด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรมสมัยใหม่ จึงสามารถคิดค้นจนเกิดเป็น Undenature คอลลาเจน คอลลาเจนจากหอยเป๋าฮื้อทั้งตัว ที่มีประสิทธิภาพเหนือกว่าคอลลาเจนประเภทเปปไทด์และไตรเปปไทด์แบบทั่วไป
นั่งอย่างนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็โทษนะครับ เอาเข่าขึ้นมานะครับ แล้วก็ให้ชิดตัวอย่างนี้นะครับ นะครับ
แล้วมันจะมีเสียง
นะครับ
เป็นอย่างไร
ลองทำดูไหมครับ
สมมติผมเอาเข้าไปก่อนนะ เข้ามาสุดๆเลยนะ แล้วยืดนะ
ครับ
อุ้ย
ครับ
อุ้ย
ครับ
เสียงดังเลย
ได้ยินเสียงเลยครับ
ได้ยินไหมดูคนที่กินแล้วค่ะดูค่ะ ขอโทษนะคะ
เอาเลยค่ะ เฮ้ยไม่มีเสียง
53ค่ะ
53ไม่มีเสียง
RS Mall 8 ตัวท็อปช็อป1บาท ซื้อ 8 สินค้าขายดีที่สุดของ RS Mall เซตใดก็ได้ 1 เซตรับสิทธิ์แลกซื้อชิ้นต่อไปในราคาเพียง 1 บาทอะบาโลนคอลลาเจน 100,000 มิลลิกรัม 1 กระปุก ราคาปกติ 1,650 บาท โทรมาตอนนี้เท่านั้น รับสิทธิ์ซื้อ 3 กระปุกในราคาเพียง 1,990 บาท เฉพาะที่ RS Mall ที่นี่ที่เดียว รับเพิ่มฟรีไปเลยอีก 1 กระปุก สิทธิพิเศษสำหรับลูกค้า RS Mall กับแคมเปญ RS Mall 8 ตัวท็อปช็อป 1 บาท รับสิทธิ์แลกซื้ออะบาโลนคอลลาเจนกระปุกใหญ่ขนาด 210,000 มิลลิกรัม 1 กระปุก เทียบเท่ากระปุกเล็ก 2 กระปุก ในราคาเพียง 1 บาทเท่านั้น สั่งซื้อสินค้าโทร 1781 หรือที่ Line @RS Mall และ Facebook RS Mall Official ช็อปทันทีส่งฟรีทั่วไทยเก็บเงินปลายทางโทรก่อนมีสิทธิ์ก่อน 3 วันสุดท้ายเท่านั้นห้ามพลาดช้าอดหมดสิทธิ์
Hilux Revo ใหม่มีช่วงล่าง Superflex นุ่มสบายหนึบมั่นใจซื้อวันนี้รับข้อเสนอเดียวกับ Motor Expo ถึง 13 ธันวาคมนี้ Hilux Revo พลังแกร่งเหนือนิยาม
ใครว่ากีฬาจำกัดอยู่แค่ในสนาม ขอแค่มีทีมที่ก้าวไปด้วยกัน เรียนรู้ไปด้วยกัน ไม่ว่าที่ไหนก็เปลี่ยนเป็นสนามได้ ไมโลกีฬาคือครูชีวิต
จานเยอะขนาดนี้ใหม่สไลด์เอ็กซ์ตร้าด้วยเลมอนและมะนาวเขียว ช่วยขจัดคราบมันและล้างจานได้มากกว่า 5 เท่า คุ้มค่าประหยัดใหม่สไลด์เอ็กซ์ตร้าล้างจานได้มากกว่า 5 เท่า
ชอบกินเยอะ ปิดท้ายด้วย ชอบกินผัก ปิดท้ายด้วย ปิดท้ายด้วยเดนทีนทุกมื้อให้คุณได้เปิดรอยยิ้มสดชื่นเดนทีน
อย่าปล่อยให้ยุงร้ายทำอันตรายคนที่คุณรัก ปกป้องลูกของคุณจากยุงลายที่อาจเป็นพาหะของโรคไข้เลือดออก ใหม่ไบกอนสองหัวฉีดกำจัดยุงได้ครอบคลุมพื้นที่กว้างขึ้น ไบกอนเพราะความแกร่งเป็นเรื่องที่ดี SC Johnson
อยากผมสวยต้องไปให้สุด แต่การจัดแต่งทรงผมกลับทำให้ผมแห้งเสีย แพนทีนสูตรใหม่ผสานสูตรโปรวิตามินและ Rice Oil Essence ของญี่ปุ่น ช่วยฟื้นบำรุงผมเสียให้เส้นผมดูแข็งแรง ผมพร้อมก็พร้อมไปต่อ
ปากท้องต้องรู้เช้าวันอังคารนี้ห้ามพลาดค่ะ จะพาลงใต้ไประนองนะคะ ตามไปชิมปูนิ่มสติ๊กพร้อมอาหารไทยซีฟู้ดและน้ำใบเหลียงปั่น รับรองอร่อยต้องแชร์
และไปต่อกันด้วยข้าวหมูทอดเจ้าอร่อยจากจังหวัดชัยนาทอร่อยสุดคุ้มเพิ่มข้าวได้ไม่อั้นแถมน้ำพริกกะปิผักสดและน้ำพริกใจดีให้กับผู้สูงอายุและผู้ยากไร้ได้ทานฟรีด้วย
และจะพาไปดูสุดอลังการ ใส่ชุดพื้นเมืองตักบาตรที่ศรีสะเกษชุดสวยมีรางวัลให้ ปากท้องต้องรู้ดูแล้วรวยต้องตวยกับแนสค่ะ
แล้วพบกับเราสองคนได้นะครับเช้าวันอังคารนี้ 9:10 น.ครับ
เจออุปสรรคแค่ไหน ฉันจะไม่หยุดพัก เพียงเรามั่นใจและสู้ต่อไป
ใหม่โอโมพลัสสูตรน้ำสะอาดขาวสว่างสดใสหอมนาน หอมเจิดจ้ามั่นใจใหม่โอโมพลัสสูตรน้ำ
รีจูเครื่องดื่มรังนกแท้ 100%อัดแน่นด้วยสมุนไพรบำรุงร่างกายมอบของขวัญล้ำค่าจากธรรมชาติแด่คนที่คุณรักเหมือนอย่างที่ผมดูแลคุณแม่สิครับ
5 กล่อง 1,550 บาทโทร 1781
กลับมาในช่วงนี้ครับไปอัปเดต